ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะลูก วายทำไมพูดเก่งจังเดี๋ยวนี้ นี่ไงมีหอมไง ไม่เอาเหรอ ไม่ให้หอมหรอ เนี่ยมีอยากหอมลูก โอ้ยทำไมลูกพูดเก่งจังเลย ขี้บ่นนะเราอ่ะ บ่นเก่งจังเลย ว่าน่ะโอ้ยทำไมลูกบ่นเก่งจังเดี๋ยวนี้ โตเต็มวัยแล้วพูดได้แล้วเหรอ เมื่อก่อนไม่เห็นลูกพูดเลย นั่นน่ะ ตอบทุกคำเลยนะเดี๋ยวนี้เถียงเก่งนะ เถียงเก่งไหม โอ้ยเก่งมาก ลูกจะไปไหนบอกมามี่ก่อนสิจะไปไหน จะไปไหนครับ โอ้ยจะไปแล้วเหรอจะไปไหนอ่ะ ไหนบอกมี่ก่อนจะไปไหน ลูกจะไปไหน